สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับผู้ที่กำลังติดตามช่องของ kumpeemakhos อยู่ณขณะนี้นะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาพบกับแต้ม มาตรฐานพบกับกองโจร5แต้มแยกสำคัญนะครับ เอายกมาแยกเดี่ยวเลยนะครับ มาสาธยายให้ละเอียด เพื่อความเข้าใจนะครับ เราก็ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าที่มาที่ไปอาจจะแตกต่างกัน แต่มาลงจังหวะหมากเดียวกันนะครับ บางคนอาจจะขึ้นลักษณะนี้มาเป็นมาตรฐานนะครับ ขึ้นโจรมา เสร็จแล้วเขา บีบมาเป็น หมากย่อสั้นอย่างนี้ ให้เราก็ขึ้นไปเป็นทรงกรรไกรอย่างนี้นะครับ เขาก็จะอัดมา ทีนี้เขาก็จะต่อ ปุ๊บขึ้นมานะครับ ก็จะ อยู่ในลักษณะหมากเดียวกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ หรือบางท่านอาจจะขึ้นแบบนี้ อีกแบบหนึ่งนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไปนะครับ เขาขึ้นมาแล้วเราก็ บิดรูปแบบมาเป็นจะกึ่งเป็น3ตัวเรียง ถ้าเขาแทรกมาก็เป็น3ตัวเรียง หรือเป็นอีปุ่มอะไรอย่างนี้ แต่พอดีเขาไม่แทรก เขาโจรมาเราก็เลยขึ้น ทีนี้เขาโจรมาปุ๊บ มาอย่างนี้เขาก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้ทำให้เขาขึ้นตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาจะโดน2ตัวนี้นะครับ ทีนี้เขาก็ต้องขึ้นมาตัวนี้ทำให้เราขึ้นไปเป็นกรรไกรซึ่งจะจบในรูปแบบเดียวกันนะครับ แยกที่ว่านี้ก็คือแยกต่อ10มา15นะครับ10มา15ต่อขึ้นมาเขาต่อมาทางนี้ไม่ได้นะครับเขาโดนกิน2เนาะ นี่เขาก็จะแพ้ไป พอต่อมาปุ๊บเขาก็กินมา6มา15แล้วก็ขึ้นไปนี่ เขามานี่เขาก็โดน3โดน3ต่อ1 2 3นะครับ ชนะไป แต้มที่ถูกก็คือเขาต้องต่อตัวนี้ไว้ เพื่อยืดระยะเวลา ให้แพ้ช้าลงนะครับ เราก็ขึ้น22ไป17หลังจากนี้ก็จะมีแยกต่างๆมี ไล่จากฝั่งนี้ไปก่อนอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แน่ๆได้ก็จะได้ตัวนี้กับตัวนี้แค่นั้นนะครับเอามานี่ก่อน แทรก กิน ถ้าพุ่งพรวดเข้ามาก็โดน1 2นะครับอันนี้ก็เรียบร้อย สมมติว่าเขา ขึ้นมาเข้าฮอตปุ๊บเราก็ดักทางอย่างน้อยๆเขาต้องเส้นก่อนเขาก็ยิ่งเสียเปรียบไปใหญ่นะครับ ถ้าไม่พรวดขึ้นมาถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่นะครับต่อไม่ได้ ต่อไม่ได้ก็ต้องมานี่เราก็ไป มานี่ก็ไปนะครับ ทีนี้มีอยู่2แยก มีมานี่กับมานี่ถ้ามานี่ก็ไปนี่แน่นอนเข้านี่ไม่ได้เพราะว่าเราจะถอยฮอต แล้วเราก็กิน2ไปทางนี้ นะครับ หรือเข้านี่เราก็ไปนี่ ก็กิน2ไปทางนี้ ตัวนี้เดินไม่ได้ก็ต้องเดินตัวนี้เราก็มานี่เรียบร้อยนะครับ หรือ โอเคเดินย้อนมาไกลเกิน ทีนี้มานี่ มานี่แล้วก็ไปนี่ จะเข้านี่หรือเข้านี่ก็เหมือนกันแต่เข้านี่จะดีดูดีกว่าเพราะว่าจะทำให้ตัวเนี้ย หลุดเข้าฮอตได้แต่เราก็ไปฆ่าได้อยู่ดีนะครับ ไปฆ่าได้ปึ๊บ หลุดเข้ามาก็เบี่ยง มานี่ปุ๊บก็อุด อย่างน้อยๆเขาก็ต้องมาเส้นเขาก็ซึ่งเขาแพ้อยู่แล้วแหละครับตัวนี้เขาแพ้อยู่แล้ว เส้นปุ๊บก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเขาเข้าฮอตได้เฉยๆก็โดนฆ่าเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ ตัวนี้น่าจะหมดเนาะ เมื่อกี้นี้ มานี่แล้วไปนี่แล้วก็ทีนี้สมมุติว่า ไม่แทรกไม่แทรกไม่แทรกมานี่ มานี่ให้ปัดไปนี่นะครับถ้าเขาปัดต่อ อันนี้เขาแพ้เลย อันนี้เขาแพ้ทันทีนะครับ ถ้าพรวดขึ้นมาก็โดนทันทีเหมือนกัน1 2นะครับ ทีนี้ก็อุดก็ต้องเขาก็ต้องอุดแหละ พออุดเราก็แทรกให้เขาหนีหนีปุ๊บเราก็ปิดทาง ทีนี้เขาก็จะมีอยู่2จังหวะคือแทรกกับแทรกนี้23กับ24เอา23ก่อนถ้า23ให้เราสลับ เขาก็จะมาเข้าฮอตเราก็ไป เข้ากินเขาก็เข้า เขาก็ฆ่าฮอตเรานะครับ เราอย่าเดินนี่นะเพราะถ้าเดินนี่เขาจะจับกินฟรีตัวนี้ได้ เราต้องเดินตัวนี้ไปก่อน ทำให้เขาไล่ไม่ได้ถ้าเขาไล่ได้ปุ๊บเราก็เข้าฮอตอยู่ดี เขาก็ต้องไปอุดพออุดปุ๊บเราก็เดินตัวนี้ทีนี้เขาไม่มีตัวเดินรอตัวนี้เดินยังไงก็โดนกิน ก็ไม่มีประโยชน์พอออกมาปุ๊บก็เข้าฮอตได้นะครับโอเค นะครับ ทีนี้ เมื่อกี้นี้ถึงไหน เมื่อกี้นี้เบียดนี่เนาะเบียดนี่แล้วโดนเบียด ทีนี้ เบียดนี่เบียดนี่แล้วไปนี่นะครับ ไปนี่ปุ๊บเราก็ เข้ามานี่ก็โดนต่ออย่างนี้ อันนี้ก็ชนะเลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปเก็บกินฟรีไม่ได้นะจับกินฟรีไม่ได้ อย่างมากก็ต้องลงมาเข้าฮอต พอลงมาเข้าฮอตปุ๊บเราก็ไปนี่นะครับ ถ้าเขากินด้วยปุ๊บก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน เราก็เข้าฮอตอีก2ตัวหมากเรา4-3มีแล้วเราชนะอยู่แล้วครับโอเคนะครับ ทีนี้ ถ้าไม่เข้านี่ล่ะถ้ามานี่ให้ไปนี่มานี่ก็ไปนี่ มานี่ปุ๊บก็โดนทันทีอันนี้ก็ชนะอีกแล้วนะครับ ชนะอยู่ดีมานี่ก็ ไปนี่นะครับถ้าลงมาเข้าฮอตเราก็เข้ากินฟรี ถ้าเขาอยากกินด้วยก็ช่างเขากินไป ก็ต่อฮอตไว้อันนี้ก็จบนะครับ เอาละทีนี้11มา16ได้หลายแยกแล้วนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนต่อเนาะ11มา16เมื่อกี้แพ้ไปหมดแล้วทีนี้5มา9 5มา9ถ้าไปอย่างนี้แล้วถ้าพุ่งพรวดมางี้เราก็ไปเข้าฮอตเลยออกมาออกไม่ทันนะครับถึงจะมาต่อตรงนี้ได้ก็โดนอยู่ดี ไล่กินไม่มีตัวเดินก็ต้องเดินตัวนี้ก็โดน2อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ถ้านี้แพ้ ถ้าต่อล่ะถ้าต่อเวียงต่ออย่างนี้ก็ โดนช็อตเดิมครับออกไม่มีตัวออกก็ต้องออกตรงนี้ก็โดน2อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าอุดก็ไปนี่ ถ้ามานี่ก็จะโดนลูกนี้นะครับ ออกนี่ปุ๊บก็โดน2 1 2โอ้ย3สิไม่ใช่2ธรรมดา อันนี้ไปเลยนะครับชนะไป แต่ถ้าไม่ออก ถ้ามานี่ล่ะมานี่ก็ไปนี่ ถ้ามานี่ปุ๊บก็โดน ร่มโดนร่มอย่างนี้นะครับ ออกมานี่ก็โดนกินฟรีไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งก็แพ้เราไปนะครับ จุด มานี่ไปนี่ ถ้ามานี่ล่ะถ้ามานี่ก็ไปนี่มานี่ก็ไปนี่ มานี่ก็หลบนี่มานี่ก็เข้ากิน มานี่ก็ไป มานี่ก็ไป มานี่ก็ ยังไงก็ต้องหลบเนาะเพราะกลัวกินโดนกินฟรีก็ต้องหลบเราก็ได้กินฟรีอยู่ดี มานี่ก็เข้าไปอันนี้เราก็ชนะแล้วครับแค่นี้เราก็ชนะแล้ว เพราะเราได้เข้าจะเข้าฮอตอีกตั้งโออีกเยอะเลยนะครับตัวนี้ ปลายกระดานก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ทีนี้ อุดเนาะอุดไปนี่เมื่อกี้ขึ้นมานี่เนาะ ทีนี้ถ้ามานี่ก็จะเหมือนช็อตเดิมนะครับก็คือผมจะเบียดตัวนี้ก็จะเข้ามารูปนี้ซึ่งอธิบายไปแล้วนะครับก็จะไม่ขออธิบายซ้ำซึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าออกมานี่ก็เหมือนเดิมแต่ถ้าออกมาเนี่ยเหมือนตัวใหม่เราจะไปอย่างนี้นะครับ อันนี้จะอาจจะดูแปลกๆหน่อย มันรองรับตัวนี้ได้ดีมันรองรับตัว ถ้าคุณมานี่คุณก็โดน3 1 2 3นะครับ หรือ เมื่อทั้งคุณหนีอย่างนี้คุณก็ไม่พ้นอยู่ดีนะครับคุณก็โดน3 1 2 3มานี่กินฟรี ไหลมาก็ไม่ได้อีก ก็แพ้นะครับแพ้ไปโดยปริยายหรือ แม้กระทั่งว่าคุณยอมเส้นอย่างนี้แล้วเพื่อตัวพาตัวเองมาเข้าฮอตก็ไม่ว่ากันหลบไป มานี่ไปมานี่เข้ากินนะครับ หลบไหนดีล่ะ หลบนี่ก็โดน2ไม่ได้อยู่ไม่ได้ หลบนี่ก็กิน1นะครับอันนี้ก็แพ้เราไปโอเคนะครับ ยกตัวอย่างที่มาที่ไปอาจจะต่างกันแต่มาลงในรูปเดียวกันนะครับสำหรับมาตรฐาน ทรงกรรไกรพบกับ กองโจร5แต้มนะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยถ้าเกิดว่าใครพอใจใน เทคนิคที่เล็กน้อยตรงนี้ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะนำไปใช้ ในการเล่นหมากฮอส ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ